ดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับพี่แบมและ
ดีค่ะ น้องบาวค่ะ
วันนี้พี่แบมและน้องบาวจะพาไปกินหมูกระทะและ
หมูกระทะ ชูชิ
ข้าวปั้นค่ะ
แล้วก็ชูชิค่ะ
อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันเลยนะคะ มาลุยกินกันเลยค่ะ และหนูก็จะกินกันเลยนะคะ อย่างแรกหนูก็จะกินเห็ดเข็มทองค่ะ จิ้มน้ำจิ้มไปเลย ที่คีบไม่ได้
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ
อร่อยมาก และทีนี้หนูก็จะมากินหมูเด้งค่ะ นี่ค่ะหมูเด้ง
สงสัยว่าของหนูไม่มีใช่ไหมคะ ของหนูก็มีค่ะ
ว้าว
มากินกันเลยค่ะ อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
นิ่มแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย